Hi guys สระเสียงยาวมาแล้วค่ะ วันนี้เสียงอะไรเอ่ย A เดี่ยวให้เสียงแอะ I เดี่ยวให้เสียงอิ พอมาใช้คู่กันให้เสียง A เหมือนกับเมื่อคราวที่แล้วเลยค่ะ อ่านได้ไหมเอ่ย เหมือนเดิมเลยค่ะ สระเหมือนเดิม R A N rain R A N rain W A T W A T wait wait เสียงท้ายภาษาอังกฤษสำคัญมากนะคะ ต้องออกเสียงต้องเน้นด้วยค่ะ M A L M A L mail mail ไปดูความหมายกันเลยค่ะ There is a lot of rain in the evening. There is a lot of rain in the evening. ตอนเย็นๆฝนตกเยอะเลยจากภาพ rain แปลว่าฝนค่ะ We are waiting for you at the bus station. We are waiting for you at the bus station. Bus station นะ สถานีขนส่ง สถานีรถประจำทางนะคะ ก็บอกว่าในภาพก็นั่งรอ บอกว่าพวกเรานั่งรอคุณอยู่นะ ที่สถานีขนส่ง ประมาณว่าเมื่อไหร่จะมารับนั่นเอง A postman brings the mail. A postman brings the mail. บุรุษไปรษณีย์ค่ะ นำจดหมายมาส่ง They are sailing the ship. They are sailing the ship. พวกเขาทั้งหลายกำลังแล่นเรืออยู่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ Goodbye ค่ะ